แถลงการนายกรัฐมนตรีที่สำคัญเมื่อช่วงเวลาประมาณ 20:30 น.ที่ผ่านมานะครับวันนี้ผมและข่าวไวไทยนิวจะสรุปประเด็นสำคัญให้ทุกคนฟังนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีในมุมมองทางเศรษฐกิจอย่างมากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ภาคธุรกิจหลายคนเนี่ยรอคอยจะลืมตาอ้าปากกลับมาทำมาหากินกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สำคัญเลยครับสรุปมาให้เลยก็คือว่านายกรัฐมนตรีแถลงการ มีประมาณ5หน้าในสคริปต์จริงๆที่มีการเผยแพร่กันนะครับแต่ว่าผมสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือว่า จะมีการเปิดประเทศครับบวกกับเปิดสถานบันเทิงนะครับในอีก3เดือนสุดท้ายนี้ครับ3เดือนสุดท้ายนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีในแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะครับเมื่อช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับยืนยันครับว่า3เดือนสุดท้ายเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อจะพยุงเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับฟื้นฟูนะครับและเป็นช่วงที่มีการท่องเที่ยวส่งท้ายปีนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่1พฤศจิกายนนี้ครับได้มีการสั่งการให้ทางสบคหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับวางมาตรการจะเปิดรับนักท่องเที่ยวครับเข้ามาในประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าหลายๆประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษนะครับเยอรมนีต่างๆนะเขาเริ่มจะคลายล็อกครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางได้อย่างเสรีภาพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ต้องคลายล็อกแล้วครับหมายความว่า1พฤศจิกายนนี้นักท่องเที่ยวจะเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างเสรีครับเสรีที่นี้หมายความว่าภายใต้เงื่อนไขคือฉีดวัคซีนครบโดสนะครับฉีดวัคซีนครบโดสและตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี RT-PCR จากประเทศต้นทาง พอมาถึงไทยตรวจที่ไทยอีกรอบหนึ่งถ้าไม่พบเชื้อสามารถท่องเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างอิสระเสรีเลยครับนี่นะครับ1พฤศจิกายนนี้ครับเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับนี่ครับยืนยันว่า3เดือนสุดท้ายนะครับของปี 2564 เนี่ยจะเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับและเป็นเทศกาลท่องเที่ยวส่งท้ายปีด้วยนะครับ1พฤศจิกายนเปิดประเทศถูกต้องไหมครับประเทศที่ เปิดอนุญาตให้มีการเข้ามาไม่ใช่ทุกประเทศนะครับต้องบอกก่อนมีเพียง10ประเทศครับยกตัวอย่างเช่นอังกฤษสิงคโปร์เยอรมนีนะครับจีนอเมริกานะครับและภายในวันที่1ธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี 2014 จะมีการเปิดเพิ่มครับขยายประเทศให้สามารถจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้อีกนะครับ1พฤศจิกายนเราเปิดประเทศแล้วครับผมเน้นย้ำนะครับนี่ครับและส่วนวันที่1ธันวาครับ1ธันวานี้ครับจะมีการ ผ่อนปรนสถานบันเทิงนะครับผับบาร์คาราโอเกะต่างๆนะครับผู้ประกอบการ ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสถานบันเทิงครับร้านเหล้าอะไรต่างๆครับฟังดีๆนะครับ1ธันวาคมนี้เนี่ยจะเปิด อนุญาตให้เปิดกลับมาเปิดบริการให้กับพี่น้องประชาชนได้ตามปกตินะครับหลังจากที่ปิดบริการโอ้โหเรียกได้ว่ายาวนานตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับสถานบันเทิงเหล่านี้ถูกปิดมาอย่างยาวนาน1ธันวาคมนี้จะอนุญาตให้เปิดให้บริการได้นะครับดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ครับดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้นะครับอีกทั้งในแถลงการเนี่ยยังระบุถึงการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ของคนไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เนี่ยครับ3เดือนสุดท้ายที่นายก บอกว่าจะเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ได้โดยเร็วนะครับส่วนเรื่องวัคซีนเนี่ยครับนายกก็ มีการพูดถึงนะครับว่ามีการเกินเป้าหมายมากจากที่ตั้งเป้าไว้ใน120วันนะครับที่จะมีทำการเปิดประเทศอะไรต่างๆที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยระบุไว้ก่อนหน้าที่มีการประกาศไปก่อนหน้าว่าภายใน120วันเราจะเปิดประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องวัคซีนเนี่ยก็ได้รับมาประมาณ170ล้านโดสเลยครับ170ล้านโดสที่เรียกได้ว่าเป็นการทะลุเป้าที่มีการวางกันไว้นะครับ และนะครับ1ธันวาคม เปิดสถานบันเทิงถูกไหมครับเปิดสถานบันเทิงร้านเหล้านะครับ ทั่วประเทศนะครับ1ธันวาคม1พฤศจิกายนเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับภายใต้เงื่อนไขฉีดวัคซีนครบโดสนะครับแล้วก็ตรวจ RT-PCR จากประเทศต้นทางมาพอมาถึงไทยตรวจซ้ำถ้าไม่พบเชื้อท่องเที่ยวได้ตามปกติครับนี่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของการเปิดประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแถลงการยังระบุด้วยครับว่าหากมีสายพันธุ์ใหม่ที่มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นหรือว่าเวฟไฟหรือว่าระลอกที่5เนี่ยนะครับก็จำเป็นที่ต้องกลับมาคุมเข้มมาตรการที่เราเคยคุ้นชินกันว่าจะเป็นเคอร์ฟิวล็อกดาวน์อีกก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวัคซีนจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับในแถลงการณ์ในระบุ ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือ การเคอร์ฟิวการอะไรต่างๆนานาพรกฉุกเฉินนะครับผมเชื่อว่าในอีก1สัปดาห์2สัปดาห์หลังจากนี้เนี่ย จะมีการประชุมศบคชุดใหญ่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับตานะครับเชื่อว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยจะคลายล็อกตามไปด้วยนะครับมาตรการเหล่านี้จะคลายล็อกก่อนด้วยซ้ำนะครับการเคอร์ฟิวต่างๆเนี่ยจะหยุดนะครับหยุดเคอร์ฟิวแล้วก็ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วครับแล้วก็คลายล็อกพรกฉุกเฉินอะไรต่างๆนานาและนำไปสู่การเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เนี่ยครับ1ธันวาคมก็จะมีการคลายล็อกสถานบันเทิงอะไรต่างๆนานากลับมาใช้ชีวิตกันแบบ New Normal ตามปกตินะครับนี่ก็สรุปให้คร่าวๆครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ